คุณอ่ะไปเชิญเพื่อนมาเล่น TikTok โอ้โห มีหลาย กว่าจะได้เป็นขนาดนี้กี่สิบปี
โอ้ แม่ก็ลง
นะ
แม่
แม่ก็เล่นเหรอ ตามโทรศัพท์เหรอ
มี ใส่ลงไอ้นี่ไงกระรอกเลี้ยงอะไรเงี้ยมันลงได้หมดเลยเอง
อ๋อ
นั่นแหละไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงปลานี่นะลงไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวพอคนจะมาดูติดตามเยอะเขาก็จะโทรมา
อีกนานไหม ตอนนี้คนติดตามแค่3
เท่าไหร่
3
300 3,000
3เฉย
เอาเหรอ มีชื่อว่าเดี๋ยวลุงจะไปติดตาม ชื่อ TikTok อ่ะ
นี่อย่าเธอวิ่งส่งนะวิ่งลงไปต้องเจ็บนะ
เฮ้ยเบาๆค่อยๆเดินจะได้ทำไม
เนี่ยบันไดมันสูง น้อยคอยหนูวิ่งส่งนะ
ฮะ
มันรีบเดิน
เยอะเลยนะ
นี่เลย เบาๆอย่ากระแทกอย่ากระแทกขา
ไม่เอาขวดน้ำแล้ว
เออไม่เอาครับจะตาจะจับไงอย่ากระแทกขาลงมืออย่ากระแทกขาลูก
เนี่ยไปทางนี้ ที่ว่าไปที่เจราชตรงนี้
ก็ตากระชากหนูอ่ะ
มันไม่ได้กระชากมันจับมือตาเนี่ยมั่นใจด้วยนะ
หนูก็ลงก่อนตาสิ
เนี่ยเออเนี่ยเออเนี่ย
เดินพร้อมๆกันนะ
มั่นใจเห็นไหมเอออย่าเวลาลงอย่ากระแทกขาลงกับพื้น เบาๆครับมันจะพิงปลายพิงปลายเท้าเนี่ยเบาๆ
บ้าน บอกแล้ว
หน้าฝนโหลงพี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
ถ้ามาหน้าฝนนี่ลำบากนะเนี่ยใบไม้มันลื่นนะ ถ้าฝนตกอ่ะ
หนูจะไม่มีวันมาที่จะมีบันได
นี่แหละออกกำลังกาย
ยกเว้นเซ็นทรัลที่มันมีเอง
นั่นเหรอ
ยกเว้น
เดี๋ยวไปขึ้นรถเราก็มีแอร์แล้ว
มันเป็นบันไดเลื่อน ไม่ใช่บันได
เข้าไปดูพระพุทธบาทตรงนี้ไง เข้าไปดูยัง
ดูแล้ว โอเค มาทางนี้มาลงทางนี้
แต่
ผมชอบลงทางนี้
ว่า ได้เลย
ผมพาลงทางนี้
ในธรรมดาเลี้ยวซ้ายเลี้ยว
ตากล้องขาสั่นละ
บันไดขึ้นทางนู้นไงหลวงพี่
ลงทาง
อ๋อ
แต่วันนั้นหลวงพ่อเขาว่ามีพระพรหม
แม่เจออะไรชื่อตัวสีแดงอีกแล้ว
เอานี้ขึ้นไปได้ไม่ได้ตั้งใจเลย
อ๋อขึ้นทางนู้น
บันไดเหมือนกันนะแต่เรามาทางนู้นไงธรรมดาหลวงพี่ขึ้นทางจะทำ
อ๋อ
แต่ไม่เป็นไร
นี่ได้ adventure หนักหน่อย
เรียกว่ายังสวีมีบุญนักยักษ์ใหญ่ผมก็จะไหว้
พักก่อน
สาธุสาธุสาธุ
ของพระพรหม จะไหว้พระพรหมด้วย แต่ที่มาหลวงพี่เห็นแล้วเลยไม่ขึ้นไงเพราะมันสูง
ตารอหนูด้วย
เอามา
เราติดโต๊ะอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวมันก็ทำขึ้นมานะ
อ๋อครับ
ท่านตั้งใจ
รอด้วยนะ
ฮะลงไปทำไม ไปทางนี้ เห็นไหมไฟป้ามีแต่โหยมัน
เลี้ยงง่ายๆนะพี่นะ มันยังเหมือนธรรมชาติอยู่
จะติดตามไม่ได้เลย
ถ้าใส่โต๊ะยังได้แต่ไม่ค้าง
อ๋อนี่เหรอศาลพระพรหมหลวงปู่โต๊ะ
แล้วมีกระจก ถ่ายลงมาก็ตรงนี้เลย
สังกัจจายศาลเจ้าแม่กวนอิมท่านพระพุทธบาทกุฏิหลวงปู่ศาลเจ้าแม่กับหลวงปู่โต๊ะอยู่ตรงนี้ ไม่มาเหรอ
เดี๋ยวไปอีกหน่อยโยมจะทั่วแล้วป่ะ
อีกนิดเดียว
มันมาเราจะได้มาดีนะ
ไม่อยากไปแล้ว มันต้องไปก่อน
ไปสำรวจ
โอ้ขาสั่นแล้ว
ดูไก่สีดำเลยแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
โอเค
ค่อยๆขึ้นไม่ต้องรีบ
ที่เขามานั่ง
ขาสั่น มันสั่นเองนะเนี่ยมันไม่ได้สั่นนะ
พักก่อนไง
ก็เนี่ยขาสั่น
เหมือนกันเลย